ช่วงนี้ก็จะเห่อๆออกกำลังกายหน่อยเพราะว่าผมใช้ตัวนี้ นี่ CK movis <laughs> ดูนะ สวยไหม นี่ตัวนี้หน้าจอ Curve AMOLED Refresh Rate 60 Hz ความสว่างสูงสุด 1,000 nit ว้าว ใช้ได้นะ เห็นราคาแล้วแบบ เฮ้ย ไม่เอามารีวิวไม่ได้อะทุกคน นี่คือ CK Lifestyle Smartwatch ที่ใช่สำหรับคุณ ผมจัดมาให้ดู 3 รุ่น 3 แบบเลยนะ Smartwatch ดีไซน์หรูแนวแฟชั่น ราคาจับต้องได้ CK movis 1,990 บาท เป็น smartwatch หน้าจอโค้งนะครับ Curve AMOLED CK civis 990 โอ้โห ตัวนี้ราคาดี CK feel 1,190 ตัวนี้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิง เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมแกะให้ดูกันทั้ง 3 รุ่นเลย มาที่ CK movis ตัวนี้ Dual Band GPS 6 เครือข่าย จับสัญญาณแม่น กันน้ำระดับ 5 ATM อันนี้เรียกว่าใส่ว่ายน้ำได้นะ Bluetooth 5.3 รองรับ Bluetooth Calling สามารถรับสายพูดคุยสายผ่านตัว smartwatch ได้ ขนาดหน้าจอใหญ่ 2.1 นิ้ว จอโค้งนะครับ Curve AMOLED Display มาดูข้างในกัน นี่นะครับ โอ้โห เป็นไง ดูหรูไหม หน้าจอ Curve AMOLED ขนาด 2.1 นิ้ว Refresh Rate 60 Hz นี่ดูโลโก้ CK เม็ดมะยมหมุนได้ ปุ่มกดโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมดกีฬา ดูนะครับ ผมว่าเขาทำมาดีนะ เปิดเครื่องมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มาดูที่ wallpaper กันก่อนเลย นี่ wallpaper ที่มากับตัวเครื่องนะครับ สวยงาม และตัวนี้ที่ผมใช้งานอยู่นะ ผมเอาไปใช้มาแล้วนะครับ ใช้งานดีจริงทุกคน ทัชลื่น หมุนได้ด้วยนะ ลูกเล่นเขามีเยอะมาก อันนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะ มาดูที่เมนู ดูฟอนต์นะ โห เรียกว่าอย่างคมอะ ดูฟอนต์ refresh rate 60 Hz ดู มาที่ CK civis นี่ ตัวนี้นะครับ ขนาดหน้าจอ 2.1 นิ้วเหมือนกันนะ Curve AMOLED มี Always On Display ตัวนี้ Bluetooth 5.2 พูดคุยสายรับสายได้ โหมดกีฬามากกว่า 100 โหมด แกะเลย สำหรับ CK civis ตัวนี้จะไม่มี GPS มีโลโก้ CK ดูสายนะ ตัวนี้จะมาแนวสปอร์ต เปิดเครื่องมา นี่ มาดู wallpaper กันก่อนนะ สีสวยเหมือนกันนะทุกคน ดูสิ แล้วก็ปุ่มสปอร์ต นี่นะครับ ปุ่มสปอร์ต โหมดกีฬามากกว่า 100 โหมด มาดูรายการ นี่ ใช้ได้นะ ดูดิ หน้าจอสีสดนะครับ ถ่ายลื่น มาดูอีกรุ่นหนึ่ง CK Feel ราคาค่าตัว 1,190 บาท รุ่นนี้เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงนะ มีบลูทูธ 5.2 สามารถพูดคุยสายโทรออกได้ ขนาดหน้าจอ 1.27 นิ้ว Ultra Semi AMOLED Display มีตรวจวัดสุขภาพของคุณผู้หญิงอะไรด้วยแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสายมาให้เรา 2 เส้น CK Feel โอ้โห ดูสายนะครับ สวยไหม นี่ เหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะ สำหรับตัวนี้ก็จะไม่มี GPS นี่มีเม็ดมะยม มีปุ่มกดหน้าจอทัชสกรีน พูดคุยสายโทรออกได้ เปิดเครื่องมา มาเช็ควอลเปเปอร์กันก่อนเลยนะ หมุนลื่น แล้วก็ปุ่มของเขาเนี่ยจะมีอยู่1ปุ่ม ปุ่มเดียวนะครับ ถ้ากดเนี่ยก็จะเป็นปิดเปิดแบบนี้ เวลาที่เราจะเข้าเมนูต่างๆเนี่ยก็สามารถเลือกได้จากหน้าจอตรงนี้ หรือว่าโหมดออกกำลังกายนี่ กดได้จากตรงนี้เลยนะ แล้วก็ที่ผมสังเกตนะครับ สายไม่ใหญ่ดูไม่เกะกะเลยนะ ซึ่งสมาร์ทวอทช์ที่ผมรีวิวมาต่างๆเนี่ยที่เป็นหน้าปัดแบบวงกลมแบบนี้นะ ส่วนใหญ่นี่อันเบิ่มส่วนใหญ่จะอันใหญ่ใช่ไหม ตัวนี้อันเล็กแบบกำลังดีนะทุกคน ให้เด็กใส่ได้อ่ะ โหดีเลย แล้วก็ราคากำลังดีด้วยนะ 1,190 นะครับ ในส่วนของการใช้งานเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ตัวนี้นะครับ กดค้างที่หน้าจอ ก็จะเปลี่ยน wallpaper ในส่วนของ wallpaper เราสามารถโหลดเพิ่มจากแอปได้ ปัดบนลงล่าง Control Center ลองดูให้ครบนะ มี Always on Display ไฟฉายเพิ่มเสียง ปรับกันสั่น สามารถถ่ายรูปได้ อันนี้ใช้งานผ่านแอปนะครับ ปัดล่างขึ้นบนก็จะเป็นแจ้งเตือน ปัดซ้ายมาขวา ก็จะเป็นประวัติที่เราเคยใช้งานนะครับ ปัดขวามาซ้ายก็จะเป็นข้อมูลกิจกรรม การวัดในคลิกเดียว อันนี้ผมชอบเลยนะ ก็คือกดครั้งเดียว สามารถวัดอัตราการเต้นของหัวใจ วัดค่าออกซิเจนในเลือด วัดความเครียด โห กดทีเดียวเลยนะ โหมดออกกำลังกาย การนอนหลับ สภาพอากาศ เราสามารถใช้สมาร์ทวอทช์เป็นรีโมท กด play กด pause แท็กถัดไป กดหยุดอะไรแบบนี้ สามารถกดได้ มีปฏิทิน อันนี้จริงๆแล้วแต่ว่าเราจะตั้งนะ เพราะว่าข้อมูลกิจกรรมเนี่ยเรียกว่าเยอะ มาดูในส่วนของเมนูนะ ข้อมูลกิจกรรม โทรศัพท์ เสียง AI การออกกำลังกาย คอร์สการวิ่ง บันทึกการออกกำลังกาย อัตราการเต้นของหัวใจ ค่าออกซิเจนในเลือด ความเครียด การวัดในคลิกเดียว การนอนหลับ การติดตามรอบเดือน การทำสมาธิ พลังงานของร่างกาย ระดับเสียงแวดล้อม นี่ อันนี้ผมจะบอกว่าสามารถวัดเสียงเป็นเดซิเบลได้นะครับว่าเสียงที่เราอยู่รอบๆเนี่ยความดังเท่าไหร่ ซึ่งจากที่ผมรีวิวสมาร์ทวอทช์มาใน rate ราคาพวกนี้นะไม่มีตัวไหนมีฟังก์ชันนี้เลยนะทุกคนก็จะมีในส่วนของApple Watch มีนะครับแต่ราคานี่ ต่างกันมาก <laughs> Apple Watch นี่ราคาเท่าไหร่รู้กันอยู่ใช่ไหมตัวนี้ 1,990 อารมณ์ e-card กำหนดการนาฬิกา Pomodoro Timer สภาพอากาศเพลงการควบคุมกล้องเข็มทิศเครื่องคิดเลขเกมเครื่องบันทึกไฟฉายค้นหาโทรศัพท์การตั้งค่า เวลากดถอยหลังก็ปัดแบบนี้ การใช้งานไม่ยุ่งยากนะคราวนี้มาดูที่โหมดสปอร์ต นี่โหมดสปอร์ตนะครับโหมดกีฬาเนี่ยมีมากกว่า150โหมดนะสำหรับรุ่น movis เพราะว่าเขามี GPS ด้วยนะครับก็จะมีวิ่งกลางแจ้งวิ่งในร่มเดินกลางแจ้งเดินในร่มปั่นจักรยานเราสามารถเพิ่มกีฬาได้อีกนะ ไม่ได้มีแค่นี้นะ อย่างทั่วไปเนี่ยนะ ก็กอล์ฟก็ยังมีการออกกำลังกายเผาผลาญไขมัน cool down นู่นนี่นั่นโอ้เรียกว่าเยอะทุกคน มาดูวัดค่าในคลิกเดียวดู interface ดูเอฟเฟกต์ สวยใช้ได้เหมือนกันนะ ดูนะครับ ดูดิ อันนี้คือสีสดมากต้องบอกว่าตัวจริงสีสดกว่าในกล้องที่ผมถ่ายอีกนะ เพราะว่าในสตูที่ผมถ่ายเนี่ยแสงค่อนข้างที่จะเยอะนะครับตัวจริงสีสดมากผมว่าวัดในคลิกเดียวเนี่ยสะดวกสบายนะ ไม่ต้องไปจิ้มอะไรเยอะนะครับได้แล้วนะเห็นไหม อัตราการเต้นของหัวใจค่าออกซิเจนในเลือดความเครียดถ้าเรากดดูที่แอปเนี่ยก็จะรู้ว่าเขาจะมีวัดกันแบบเรียลไทม์เลยนะอันนี้อยู่ที่เราตั้งค่านะครับสำหรับแอปที่ใช้งานจะชื่อว่า CK Wear OS เข้ามานะครับรูปร่าง interface ก็จะเป็นแบบนี้ดูแบบสบายตาใช้งานง่ายก็จะมีในส่วนของข้อมูลสุขภาพจะมีนับก้าวนะครับ ดูเป็นวันสัปดาห์ดูเป็นเดือน ความเครียดบันทึกกีฬา ดูนะ ก็จะมีแผนที่ให้เราแบบนี้มีว่าเราไปตรงไหนบ้างจุดเริ่มต้นจุดสตาร์ทรายละเอียดต่างๆนะครับมีบอกระยะทางจำนวนก้าวอัตราการเต้นของหัวใจ9จังหวะ9เฉลี่ยอะไรประมาณนี้ รายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะนะ ดูนะครับนี่ เรียกว่า ไปมาหลายที่ นี่ <laughs> ดูดิ นี่เห็นไหมอันนี้คือเมื่อเช้านะครับที่ผมไปออกกำลังกายมา GPS ค่อนข้างที่จะแม่นยำอยู่นะ ใช้ได้นะครับ มีวัดค่าออกซิเจนในเลือด การนอนหลับ อัตราการเต้นของหัวใจ สิ่งแวดล้อมอะไรประมาณนี้ มาที่อุปกรณ์ตลาดหน้านาฬิกา เห็นไหม อย่างที่ผมบอก หน้าปัด wallpaper เนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนได้ เรียกว่าเยอะนะทุกคน เดี๋ยวลองดู ผมติดตั้งอันนี้ นี่ติดตั้งเสร็จแล้วทุกคน ติดตั้งง่ายแล้วก็ติดตั้งเร็วด้วย พอเป็นหน้าจอ AMOLED เนี่ย ตัวหนังสือก็จะคมนะครับ แล้วก็สีสันนี่ดูคมด้วย ดูดิ โดยรวมก็จะประมาณนี้ การใช้งานก็ดูไม่ยุ่งยากนะ เห็นไหม นี่ มีได้รับรางวัลด้วยทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ GPS กัน ผมกดให้ดูเลยนะ ผมจะเลือกเป็นเดินกลางแจ้ง ต้องบอกว่าตอนนี้ผมไม่ได้พกมือถือที่เชื่อมต่อกับตัว smartwatch มานะครับ เรียกว่าเอา smartwatch มาอันเดียวเพื่อทดสอบ GPS เลยนะครับ เริ่มออกกำลังกาย โอเค เดี๋ยวใส่แป๊บหนึ่ง ตอนนี้ 1 กิโลแล้วนะครับ ระบบก็จะมีเตือนเราด้วยนะว่าได้เท่าไหร่แล้วนะ ตอนนี้ผมเดินเสร็จแล้วนะ ได้ 1.23 กิโล ก็จะมีบอกรายละเอียดตามนี้เลยนะครับ แล้วก็กดหยุด กดค้างไว้ นี่ ดูรายละเอียด นี่ดู GPS ทุกคน โอ้โห GPS นี่อย่างนิ่ง
สำหรับ CK movis มาตรฐานการกันน้ำจะอยู่ที่ 5 ATM สำหรับ 5 ATM เนี่ยหมายถึงอุปกรณ์นั้นสามารถทนต่อแรงดันน้ำได้เทียบเท่ากับความลึก 50 เมตร ถ้าเอามาเปรียบกับการใช้งานในชีวิตประจำวันก็ประมาณว่าทนต่อละอองน้ำได้ ฝนตกได้ อาบน้ำได้ ว่ายน้ำได้ หรือว่าจะเอามาดำน้ำตื้นแบบ snorkel อันนี้ได้
เดี๋ยวมาทดสอบลองโทรออกกันบ้าง กดโทรออก ตอนนี้กดโทรออกแล้วนะครับขึ้นที่ตัวมือถือด้วยนะ
ลูกค้าโนโมบายและซิมโกโม่ สนใจสมัครเน็ตบ้านกด1หากต้องการทำธุรกรรมอื่นๆเกี่ยวกับมือถือ ซื้อแพ็คเสริม
สำหรับราคาของทั้ง 3 รุ่นนี้นะ CK movis 1,990 CK civis 990 CK feel 1,190 เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ และนี่ก็คือ Smartwatch แบรนด์ CK ไลฟ์สไตล์ Smartwatch ที่ใช่สำหรับคุณ